สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญ มาให้ ข้อมูลเพื่อนๆ อีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญ ฝากเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องมาโดยตลอด ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราตลอดไป ทางช่องก็จะมีกำลังใจ ทำคลิป เหรียญแปลกเหรียญพศหายาก เหรียญมีราคาซื้อขาย ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน เหรียญสี่เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่ หลายๆช่อง มีข้อมูล แต่ละช่องก็ มีข้อมูลแตกต่างกันไป ในส่วนของช่องสมาคมชาแนลนั้น ก็มีข้อมูล มาให้ เพื่อนๆได้ รับชมเช่นเคย อันดับแรกนะครับเราจะมาพบกับข้อมูลเหรียญแปลกก่อน เหรียญนี้ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2550 ที่มีขอบสีเงิน ขอบด้านใน ขอบตั้งด้านใน ระหว่างสีเงินกับสีทอง ขอบตั้ง ก็จะเป็นสองสี สีเงิน กับสีทอง ด้านหน้ากับด้านหลัง เหมือนกัน เหรียญแบบนี้ถ้า เป็นลักษณะ วงกว้างก็จะมีราคาซื้อขาย แต่ที่นี้เป็นลักษณะ วงแคบ ก็ยังไม่มีความนิยมยังไม่มีราคาซื้อขายในหมู่นักสะสม แต่อนาคต ก็คงไม่แน่ นะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญ วาระ นะครับเหรียญวาระนี่ราคาซื้อขายกัน ไม่แพง นะครับก็อยู่ที่เหรียญละ 13 ถึง 15 บาท แต่ถ้าสภาพใหม่ๆเลยก็ ประมาณ 30-40 บาท แต่เหรียญวาระมันจะมีอยู่7วาระที่มีราคาแพง เหรียญละ 30-40 บาท แต่ 2-3 วาระก็จะมี ราคาหลักร้อย ก็จะเป็น วาระ ธนาคาร แห่งแรกของประเทศไทย ก็คือธนาคาร ไทยพาณิชย์ที่ว่าเป็นหลังครุฑ แล้วก็ เอเปก นะครับอันนั้นก็อยู่ที่หลักร้อยเลย นะครับ สำหรับเหรียญ4เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่ กำลังที่จะ มีราคาในอนาคตต่อไป ก็นำมาให้ความรู้ให้ข้อมูล เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ หากเพื่อนๆพบเจอก็อยากให้เก็บนะครับเก็บไว้เยอะๆนะครับ อนาคตมีซื้อขายแน่นอน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ